ทุกคนที่จะเป็นศาสนิกจะต้องพยายามที่จะปฏิบัติให้ถูกตรงต่อพระคัมภีร์ เพราะว่าพระคัมภีร์ได้ตั้งเอาไว้ อย่างรอบคอบ และ ได้มีทุกอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของ คนเรา
พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานแก่คณะโตอิหม่ามณ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี จึงมิเพียงเป็นที่ประจักษ์ว่าพระองค์พระราชทานความสำคัญแก่ทุกศาสนาบนพื้นแผ่นดินไทยอย่างเท่าเทียมกัน หากพระองค์ยังทรงเข้าใจและเข้าถึงจิตใจของประสบนิกรชาวไทยมุสลิม โดยมีพระราชดำริให้แปลพระคัมภีร์อัลกุรอานเป็นภาษาไทยเพื่อให้ประชาชนชาวไทยมุสลิมที่อ่านภาษาอาหรับไม่ได้สามารถเข้าใจคำสอนในพระคัมภีร์ไปจนถึงการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานงานเมาลิดกลางล้วนเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงพระราชฤทัยที่ทรงมุ่งส่งเสริมศาสนาอิสลามได้เป็นอย่างดี ผลแห่งพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนั้น มิเพียงก่อเกิดสายใยความผูกพันระหว่างพระองค์กับประสบนิกรชาวไทยมุสลิมที่ได้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องยาวนานจนถึงปัจจุบันเท่านั้น หากพระราชกรณียกิจเหล่านั้นได้เป็นแบบอย่างให้กับทุกภาคส่วน รวมไปถึงกองทัพบก ในการจัดทำโครงการต่างๆเพื่อเข้าถึงพื้นที่ปฏิบัติการดำเนินการพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับผู้นำศาสนาในทุกระดับ และสร้างความเข้าใจอันดีซึ่งกันและกันด้วยกิจกรรมพัฒนาสัมพันธ์ผ่านสถานศึกษาอุทยานอบรมจริยธรรมเด็กที่รู้จักกันในชื่อโรงเรียนตาดิกาหรือศูนย์การศึกษาประจำมัสยิด
ตาดีกานี้เป็นการจัดการการสอนของชุมชนเขามีสอนเป็นรายวิชาใช่ไหมเป็นวิชาของเกี่ยวกับ ศาสนบัญญัติแล้วก็มีวิชาเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวัน ให้เด็กรู้จักจริยธรรมแล้วก็ให้เด็กมีคุณธรรม แล้วก็ให้เด็กรู้จักเคารพบิดามารดาแล้วก็เคารพต่อองค์อัลลอฮ์ก็เราสอนแบบบูรณาการเด็กที่เกิดมาทุกคนเหมือนกับผ้าขาว แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็ครูนั่นแหละจะใช้สีอะไรเขียนไปลงบนผ้าขาว ถ้าครูเป็นผู้สอนที่ดี เด็กก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับไปปฏิบัติ
ส่วนมากเด็กๆพอพ่อแม่จะไปทำงานเนี่ยก็มาตั้งที่โรงเรียนให้ครูสอนถ้าโรงเรียนประถมจะสอนกอไก่ขอไข่ถ้าตาริกาเราจะสอนอลิฟบาตาเหมือนกันตอนเช้ามาเคารพธงชาติ8 โมงเช้าแล้วก็ ร้องเพลงชาติร้องเพลงประจำโรงเรียนแล้วก็สวดมนต์ของศาสนาเราก็เรียนตามปกติ
เพราะการอบรมทางศาสนาแก่เด็กเป็นสิ่งสำคัญของชาวมุสลิมในแต่ละพื้นที่ที่มีชาวมุสลิมอาศัยอยู่จึงจำเป็นต้องพัฒนาเด็กปฐมวัยในโรงเรียนตาดิกาอันหมายถึงอุทยานอบรมจริยธรรมเด็ก โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมให้เด็กๆเยาวชนมุสลิมได้มีความรู้ด้านศาสนาขั้นพื้นฐาน ดังนั้นในทุกวันหลังเลิกเรียนสามัญหรือวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุดเด็กๆเหล่านี้จะมารวมกันที่มัสยิดเพื่อเรียนหนังสือศาสนาโดยมีครูผู้สอนหรือผู้สตะจะทำการสอนให้เด็กต้องอ่านและเขียนได้ทั้งภาษามาลายูและภาษาที่ใช้สื่อสารได้ในชีวิตประจำวันของคนในพื้นที่ ในเวลาเดียวกันก็มีการสอดแทรกกิจกรรมนันทนาการจากกรมทหารพราน 47 อีกด้วย
พอมาทำงานตรงนี้ก็รู้สึกว่าความห่วงใยความรักที่เขามีกับเราสายตาเขายิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับเรา รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็รักในชุมชนตรงนี้รักบ้านเกิดของเขาเหมือนที่บ้านของเราอยู่อะค่ะ
จากความมุ่งมั่นตั้งใจของกองทัพบก โดยชุดทหารพรานหญิงหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน 47 จังหวัดยะลา นอกจากจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กเยาวชนบ้านแอร้อง ตำบลตาเนาะปูเตะ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ได้มีมุมมองในการอยู่ในสังคมที่ดีขึ้นแล้ว ยังแสดงถึงเจตนารมณ์และพลังในการปกป้องดูแลสถานที่ที่ให้การศึกษาแก่ลูกหลานของพี่น้องชาวไทยมุสลิมในพื้นที่ อันเป็นภาพของความสมานฉันท์ที่จะนำพาความสุขสงบมาสู่ทุกชีวิตได้ในที่สุด เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงคงไม่สามารถบันทึกภาพแห่งความสดใสและความน่ารักของเด็กๆเหล่านี้ได้นะคะ ที่สำคัญค่ะ ภาพความร่วมมือของคนในชุมชนและทหารได้เข้ามาพัฒนาชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนที่น่าอยู่ เราจะกลับไปพร้อมกับรอยยิ้มและความสุขไม่รู้ลืมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย